ดูให้จบ แล้วจะรู้ว่าถ้าเกิดอุบัติเหตุ การรถไฟต้องรับผิดชอบหรือไม่ เรื่องจริงจากศาลฎีกาครับ คนขับรถยนต์มาถึงทางรถไฟ เห็นไม้กั้นไม่ลง ก็เลยเข้าใจว่าปลอดภัยและขับข้ามไป แต่จู่ๆก็มีรถไฟพุ่งเข้ามาชนอย่างจัง รถพังยับ คนขับเจ็บสาหัส พอสืบไปสืบมา ปรากฏว่าพนักงานกั้นถนนของการรถไฟละทิ้งหน้าที่ไม่อยู่ที่ป้อมครับ การรถไฟสู้คดีว่าวันนั้นมีพนักงานนัดหยุดงาน แต่ศาลฎีกาบอกว่าฟังไม่ขึ้น และไม่ถือเป็นเหตุสุดวิสัย เพราะกฎหมายกำหนดให้การรถไฟมีหน้าที่โดยตรงในการป้องกันอุบัติเหตุที่ทางข้าม การที่ไม้กั้นไม่ลง ถือเป็นความประมาทอย่างร้ายแรงของการรถไฟครับ สุดท้ายแม้ศาลจะมองว่าคนขับรถก็มีส่วนประมาทบ้าง แต่การรถไฟประมาทมากกว่า จึงต้องชดใช้ค่าเสียหายเป็นส่วนใหญ่ครับ เป็นอุทาหรณ์ว่าความปลอดภัยที่ทางข้ามเป็นความรับผิดชอบโดยตรงของการรถไฟนะครับ แล้วเพื่อนๆคิดว่ายังไงครับ คนขับรถยนต์ที่ขับข้ามไปโดยไม่ดูให้ดี ควรจะต้องร่วมรับผิดด้วยไหม หรือคิดว่าเป็นการรถไฟผิด 100% คอมเมนต์มาแชร์ความเห็นกันครับ